มาแล้วสติกเกอร์ JABS Cat จาก JAB Studio วางขายแล้ววันนี้ที่ Line Sticker Store ของแท้ของดีต้องมีสตีฟเบงอือซื้อเลย 30 บาทเท่านั้น
ジャンプスタジオおすすめ。モクチメタルヒーロー。
สวัสดีครับโจแจ๊บ
สวัสดีครับ อ้างแจ๊บ
เบ็ดแจ็คค่ะ
ครั้งนี้เราจะมารีวิวดาบ Max Caliber อันนี้จะเป็นดาบที่พระเอกไฟเยอร์ใช้บ่อยสุดในเรื่องเลย ใช้ตัดทุกสิ่งอย่าง
คือยังไงคือตัดประตูตัดอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ แล้วมันยิงลำแสงออกไปได้ด้วย
อ๋อ
ตัวนี้ผมมีในกล่องและมีนอกกล่องด้วย
เฮ้ยโหมาซื้อเบิ้ล
เบิ้ลคือผมได้อันนี้มาก่อน ได้นอกกล่องมาก่อน
ครับ
แฟนเพจเราติดต่อมาบอกพี่ผมเจอตัวเนี้ยโกดังญี่ปุ่น แต่ไม่มีฝาปิดนะพี่
ครับ
ฝาปิดคือตรงนี้
อืม
พี่ก็บอกเอามา กูอยากได้
<laughs> เออ
เสร็จปั๊บน้องอีกคนนึงก็บอกว่าพี่ผมเจอที่โกดังญี่ปุ่นอีกแล้วตัวนี้แต่กล่องขาดนะพี่
ครับ
เอามา
<laughs> เดี๋ยวจบเกมนี้ไปพี่ผมเจอที่ในโกดังญี่ปุ่นอีกแล้วมีกล่องของครบกล่องสวยนะพี่
ซื้อแต่กล่องได้ไหม คือถ้าจะเอากล่องใหม่เนี่ยมันก็แพงแพงมากเลยแหละ
แพงมาก
ตัวนี้นะครับ ค่าย Bandai เหมือนเดิม
ครับ
สเกลหดลงมาเป็นประมาณ1:2 คือ1:1เนี่ยมันจะใหญ่มาก
ครับ
แต่อันเนี้ยคือ1:2ไซส์เด็ก
ตอนแรกอะผมนึกว่า1 ต่อ 1เออแต่พอคิดว่าเออมันเป็นไซส์เด็กมันก็น่าจะลดลงมาแหละ
อู้ถ้าของผู้ใหญ่อันเบลอเลยอันนี้คือ1:2ไซส์เด็กนะครับ
เออ
ปีพศที่ผลิตก็คือ 1990 เหมือนกัน
ครับอืม
ลายของเล่นเนี่ยจะผลิตปีเดียวกันหมด ถ้าเป็นเรื่องเดียวกันนะ
อ๋อ
ตัวนี้มีเสียงมีไฟนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่กล่องกันก่อนว่ากล่องมันจะมีอะไรบ้าง ด้านหน้าก็จะมีไฟมันจะมีอย่างนี้ แต่อันนี้กล่องระเบิด
อืม
แต่ความคลาสสิกมันอยู่ตรงนี้ เราได้เห็นหน้า Winspector ชัด
อ๋อไงถ้าในเรื่องมันจะยาวมาก
ๆยาวมากอันเบอร์เริ่มเลย แล้วก็มีการไฮไลท์มาด้วย
ครับ
นะ จะทำสีจากอะไรอยู่ ด้านหลังก็จะมี 3 คนเลย Water Bicycle Fire แล้วก็จะมีปืนที่ถ่ายด้านข้าง ผมว่างานกล่องของเล่นสมัยก่อนมันคลาสสิกตรงนี้แหละ
ครับมันเป็นกล่องแล้วก็กึ่งกึ่งคู่มือหน่อย
มาเปิดกล่องกัน Max Caliber
ๆเอานี้ตัดเด็
ใจเย็น อ่ะจะบอกให้ดูก่อนว่ามันแตกต่างกันอย่างไรเนื่องจากกล่องอ่ะตรงเนี้ยมันแตกใช่ไหม
ครับ
แล้วการรัดอ่ะมันไม่มีมาตำหนิที่เจอกันเยอะๆเลยนะของปืน Max Caliber นะคือการสึกหรอการเสียดสีของโครเมียมตรงนี้
อ๋อ
ตรงเนี้ยจะเสียง่ายที่สุดเพราะว่ามันจะเสียดสีกับแพ็กเกจใสๆนะแสดงว่าอันเนี้ยมันนอกกล่องมานานมันไม่ได้เสียดสีกับกล่องแต่มันเสียดสีจากการเล่น
อืม
อ่า
เห็นป่ะของแพงของไม่แพงนะมันอยู่ที่ตำหนิถ้าตำหนิเยอะราคาก็จะลดหลั่นลงมาแต่ถ้ากิ๊บกิ๊บใหม่ๆเงาๆมันก็จะแพงมากสติกเกอร์ลอกไหมนี่เห็นไหมสติกเกอร์หลุดแต่อันนี้อยู่ในกล่องมานานสติกเกอร์กริปเลย
ครับ
ไม่ร่อนไม่หลุดความเงาคงที่
อืม
จะทำการแกะมันออกมาด้านหลังจะมีเป็นสายเขาเรียกอะไรเป็นยางอ่ะเอาไว้รัดข้อมือ นะ
อืม
มันจะเอาไว้จับแบบนี้ นี่ แล้วก็จะสายจะรัดข้อมือเดี๋ยวผมจะรัดให้ดูเขาจะทำเป็นยางอย่างเงี้ยง่ายๆมารัดข้อมือก็ได้
ครับ
แต่เขาใส่ใจลูกค้ามากเขาทำกำมะหยี่มาด้วย
ใช่
อ๋
ด้านในใ
ไม่
อ
ห้มันไม่เจ็บข้อมือ
งั้นมัน ไม่งั้นมันจะเจ็บมันจะบาด
เห็นไหมมันจะบาด Bandai อาจจะโดนฟ้องได้
ครับ
นี่รัดข้อมือ อ่ะก็จะรัดแบบนี้ อย่างนี้เอาไว้ฟันกันได้อันนี้ก็คือโรเพชิ้นหนึ่ง
ครับ
ปลายตรงนี้จะเป็นยาง
อืม
นิ่มๆเลยนะ
กันเอาไว้แทงแล้วมันเกิดอุบัติเหตุ
ใช่ยางมีแค่นี้นะครับตรงนี้จะเป็นพลาสติกเลย ใสๆทุกอย่างเป็นพลาสติกหมดไม่มีเหล็กเลยมียางตรงนี้ นี่เห็นไหม
อ๋อกันเราเจ็บเอง
การเจ็บการกระแทกแขืนเห็นว่ามันนุ่มนิ่มเห็นไหม
อ ม อ่าฮะอ่าฮะ
ตรงนี้จะเป็นลำโพง
ลำโพง
ใช่
อุ้ย พี่
ครับ
มันทำอย่างนี้ได้ปะ
เนอะ
อ้าวไม่รู้
ปรับให้พอดีไว้ไงเวลาถอดออกเร็วๆก็ถอดอย่างนี้เลย
โอ
อ๋อ้โอ้โหนี่มันความลับกว่า30 ปีเลยนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> ผมไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยอ่ะตรงนี้เปิดปิด นะตรงนี้ก็จะเป็นโหมดน่าจะเป็นโหมดเสียงแหละ
ครับ
อืม
แล้วก็มีกดปุ่มยิงปุ่มยิงจะมี2อันมีตรงนี้กับตรงนี้
อืม
อืม
เดี๋ยวเราไปดูระบบไฟกันว่ามันเป็นยังไง
อ่ะ
ไหนลองแกะสิ
ใส่กัน เรือ
ว้าเด็กชายโจไม่รู้มาก่อน เดี๋ยวเราลองใส่ถ่านเปิดงี้สไลด์ขึ้นแล้วงัดออก
อ่า
ถ่านใช้ 2A ปกติเลยเนื่องจากมันมาจากญี่ปุ่นแล้วนะเราก็ใช้ถ่านของญี่ปุ่นเลยแล้วกัน
ครับ
เราใช้ถ่านของอีออน
อ่า
นะครับ เปิดเครื่อง โหมด ยิง
เฮ้ย
คุ้นไหมเสียงอย่างเงี้ย
ปืนในโลตัสอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เออ
มันคือต้นแบบเสียงปืนที่ประเทศจีนเอาไปก๊อป
อ๋อ
กดตรงนี้นะ เปลี่ยนโหมด
อ๋อยิงเหรอ
เออมีชาร์จยิง
มันคือการชาร์จยิง
อ๋อ
เปลี่ยนโหมด ประมาณนี้
อื
นี่คือความคลาสสิกของปืนนี้
ม
Max Caliber
ในเรื่องอ่ะเสียงมันอย่างนี้เลยปะ
ไม่ใช่ คือในเทคโนโลยียุคนั้นน่ะ
อืม
ชิปเสียงไม่สามารถทำเสียงให้เหมือนในหนังได้
อืม
เป็นไปไม่ได้เลย ที่จะทำมาเป็นของเล่นเพราะว่ามันแพงมาก เขาก็เลยทำเสียงแบบนี้แหละ จบแล้วสำหรับรีวิว Max Caliber ตัวนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ
ครับ
ไม่เหมือนตราตำรวจ ตัวนี้มันมีประวัติเว้ย คือที่ผมชอบมันและอยากได้มันเนี่ยนะ เพราะว่าเด็กๆอ่ะผมไม่ได้มีเล่น เพราะว่ามันแพงมากในยุคนั้น ถ้าขึ้นห้างปุ๊บอันเป็นหลายร้อยอ่ะ เป็นพันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่มีทางที่ผมจะได้เลย
อืม
แล้วก็ไปเจอเพื่อนของลูกคุณป้าที่อยู่ที่กรุงเทพเขาเอามาเล่นมาโชว์กัน อยากเล่นมากแบบเขาไม่ให้เล่น ด้วยความเป็นเด็กอะนะ ผมไม่ขอจับเขาอย่างเงี้ย จับโอ้มันสวยแบบโอ้มันเหมือนในหนังเลยนะอะไร แล้วสมัยเด็กคือมันใหญ่มากเว้ยเขาก็แบบเอามานี่เลยไม่ให้เล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็ไปฟ้องตามภาษาเด็กไปฟ้องคุณลุง
อ่า
ว่าผมมาแย่งของเล่นเขา ซึ่งณโมเมนต์นั้นนะกูไม่ได้แย่งมึงอะไม่ให้กู ลุงก็ไปบอกพ่อบอกว่าเนี่ยเห็นแก่ตัวเนี่ยเล่นของแล้วพ่อก็มาด่าว่าเห็นแก่ตัวตอนนั้นผมมืดมนมากเลยนะนั่งร้องไห้กลับลพบุรีเลยนะแม่งเลยเป็นปมเว้ย
อ่า เออ เออ
คือมันเศร้ามาก แล้วคือมันอยู่ในหัวว่ากูต้องมีของชิ้นนี้ให้ได้เพื่อแก้ปมก็เลยได้ตัวนี้มา แล้วก็อีกปมหนึ่งต้องกลับไปคุยกับไอ้พี่ๆทั้งหลายอ่ะ
เออ
ก็กลับไปคุยนะ
เออ
เขาก็บอกว่าเอ้ยตอนนั้นมันเด็กเว้ยอะไรอย่างเงี้ยตอนโตมามันคุยกันปกติมิตรภาพเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็บอกว่าเฮ้ยตอนนี้ผมมาสะสมอะไรของพวกนี้นะส่งให้เขาดูเขาบอกโอ้โหเก็บดีนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นเพื่อนกันที่ดีมากๆเลย
เออ เออ ครับ อืม อืม
ได้กลับไปคุยกันแล้วคลายปมเลย แล้วก็ของที่บ้านพวกพี่ๆนะ ถ้าเบื่อก็เทมาทางนี้ได้ สำหรับเทปนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ มีอะไรเกี่ยวกับ Winspector คอมเมนต์มานั่งคุยกัน ถกกันสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ